กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะครับกรณีที่ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง คุณวิษณุเครืองามนะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรี นะครับหลายสมัยนะครับ มาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพื่อดูแลงานด้านกฎหมายและที่สำคัญไปกว่านั้นคือให้คุณวิษณุเครืองามเนี่ย สามารถเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีได้การตั้งดังกล่าวเนี่ยนะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันผมว่าหลายฝ่าย ในฝ่ายเพื่อไทยเองก็เกิดความไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงแต่งตั้งคุณวิษณุ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณวิษณุเองเนี่ยนะครับก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและพยายามอธิบายเชิงข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยหักล้างโต้แย้ง กับสสเพื่อไทยกับ คนเสื้อแดงกับคุณทักษิณชินวัตรอยู่ตลอดเวลา นะครับ ก็เลยทำให้เห็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ทั้งเงื่อนไขข้อกฎหมายอะไรต่างๆเพราะคุณวิษณุเครืองามมีส่วนช่วย ทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ได้จนถึงแปดปีอันเนี้ยสิ่งที่ ทำให้คนในเพื่อไทยไม่พอใจที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าคนในเพื่อไทยมองว่ามือกฎหมายของพรรคตั้งหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณชูศักดิ์สิรินิลสสบัญชีรายชื่อ รวมถึงคุณชัยเกษมนะครับนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดซึ่งตอนนี้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีก็เป็นมือกฎหมายแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับการถูกเลือกหรือถูกใช้ มาดำเนินการในการที่จะดูแลเรื่องของ กฎหมายของรัฐบาลคือมือกฎหมายของรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยแน่นอนครับว่า พอตั้งมาเนี่ยตั้งรัฐบาลมาเนี่ยมันไม่มีมือกฎหมายเพราะมือกฎหมายก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่พรรคก็ย้ายออกไปอย่างเช่นคุณโภคินพลกุลเคยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักในครั้งที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไปอยู่กับคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ในขณะเดียวกันคุณพงเทพเทพกัญจนานะครับมือกฎหมายเหมือนกันก็ย้ายคือออกไปจากการเมือง ก็เลยทำให้มือกฎหมายที่เคยบริหารราชการแผ่นดินเคยเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆก็ขาดหายไปนะครับ และมือที่มาทำเรื่องกฎหมายทั้งหมดก็ไม่มี ส่งผลให้ร่างกฎหมายของรัฐบาลแทบจะไม่มีเข้าสู่สภาเลย ในช่วงที่ผ่านมานี่ครับคือเป็นวิกฤตนะครับแต่ว่าถามว่า แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ได้ยังไงก็รัฐบาลพยายามจะแก้โดยเอาคุณพิชิตชื่นบานเข้ามาเป็นแต่คุณพิชิตชื่นบานเนี่ยก็ไม่ได้มีความเก่งกาจในเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินเท่าไหร่ภาพของคุณพิชิตเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ ทนายความซะมากกว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของอาญาในลักษณะทำนองนั้นซะมากกว่ามันก็เลยขาดความ มีปัญหาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นเนี่ยตัวเลือกจึงมาลงที่คุณวิษณุเครืองามจริงๆเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยอาจารย์วิษณุเองเนี่ยนะครับก็พูดไปเยอะนะครับว่าคนที่ชวนเขาคือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีทั้งชวนทั้งตื้อไปที่บ้าน คืออยากให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำถามว่าแหมคุณวิษณุเก่งกาจอะไรขนาดนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณวิษณุเก่งกาจจริงๆโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับระบบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินคุณวิษณุเนี่ยคุมเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ มาอย่างยาวนานลูกศิษย์ลูกหาขึ้นเป็นเลขาครม.ซะเต็มไปหมดเลยครับทุกวันนี้ผมว่าเนี่ยเป็นเครือข่ายของอาจารย์วิษณุไปเลยทั้งทำเนียบด้วยซ้ำไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเลขาธิการคณะรัฐมนตรีคือเรื่องที่จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยต้องผ่าน ตรงนี้นี่คือหัวใจสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินฉะนั้นคุณวิษณุเนี่ยถึงมีความสำคัญคุณเศรษฐาก็ถึงมีความสำคัญและคุณวิษณุเองเนี่ยนะครับก็กลายเป็นบทบาทที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเนติบริกรคือคุณวิษณุเนี่ยเวลาเขาเข้ามาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลไม่ว่าชุดไหนเขาสามารถอธิบายกฎหมายแทนรัฐบาลนั้นได้ดีเป็นอย่างยิ่งจนแต่ละฝ่ายเนี่ยฝ่ายที่อะไรต่างๆเนี่ยก็มองว่าไงหามือชั้นครูชั้นเซียนอย่างเงี้ยยากแต่ว่าคุณวิษณุก็ตกเป็นจำเลยอย่างที่บอกเป็นเนติบริกรไปคืออธิบายเข้าข้างบ้างอะไรบ้าง ตามยุคตามสมัยที่คุณวิษณุได้เข้าไปประเด็นตรงนี้เองคุณวิษณุเองก็ตอบโต้เหมือนกันนะครับว่าพอเข้ามาสู่วันนี้ก็บอกว่าถ้าเขา ไม่รักษาหลักการอะไรไว้เนี่ยเขาเขา อาจจะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะผมว่าหนักกว่านี้อีกจากนั้นเนี่ยพอคุณวิษณุเข้ามาเนี่ย แน่นอนภาพของคุณวิษณุก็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 สร้างความขัดแย้งพอสมควรนะครับฝ่ายที่อยู่กับลุงตู่ก็มองว่าเอ๊ะคุณวิษณุทำไมเป็นอย่างนี้ถูกนำมาเพื่อให้ใช้เป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาให้กับคุณทักษิณใช่ไหม ปัญหาให้กับคุณเศรษฐาใช่ไหมตั้งแต่โดนเรื่องโดนคดีเรื่องคุณวิชิตเรื่องอะไรต่างๆและจากนี้ไปคือคุณวิษณุเนี่ยกลายเป็นว่าที่ผ่านมาคุณวิษณุเองเป็นคนไปผูกเงื่อนก็คือหมายถึงว่าออกกติกาอะไรต่างๆที่ที่อะไรต่างๆคุณวิษณุรู้ช่องหมดนะทางเชิงกฎหมายและก็เอาคุณวิษณุมาแก้คือวิษณุเนี่ยก็จะเป็นทั้งเรียนผูกและเรียนแก้นะครับก็อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่คุณเศรษฐาอาจจะมองเห็นว่าถ้าได้คุณวิษณุมาแล้วจะแก้ไขปัญหาได้และก็จะเป็น คนที่ชี้ช่องทางชี้แนะอะไรต่างๆผมเห็นชัดเจนคำสัมภาษณ์ของคุณวิษณุวันนี้ที่บอกว่าคุณเศรษฐามองว่าอยากให้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีไปถามหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆแล้วด้วยเห็นตรงกันหมดเลยว่าควรเอาคุณวิษณุมานี่มันแสดงเห็นว่ารัฐบาลของคุณเศรษฐาขาดเรื่องของข้อกฎหมายขาดเรื่องของความเข้าอกเข้าใจในการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนั่นคือสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าปัญหาตรงนี้ มันยิ่งทำให้เพื่อไทยภาพลักษณ์ ต่างๆเกิดความขัดแย้งเกิดคำถามตามมาอย่างมากมายซึ่งผมว่าในทางการเมืองแล้วเพื่อไทยก็ยังอธิบายยากนะครับสำหรับการที่เอาคุณวิษณุเข้ามามันทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในพรรคซึ่งไม่สามารถไปตอบได้นะครับทั้งที่คุณวิษณุที่ผ่านมาก็คือเป็นแถวหน้าตัวอธิบายค้ำพลเอกประยุทธ์ไว้จนครบแปดปีด้วยซ้ำไปจริงๆเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีลึกล้ำอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคุณวิษณุเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ยในช่วงปลายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามาอธิบายข้อกฎหมายช่องทางนะครับในการนิรโทษคุณทักษิณชินวัตรและก็ มีการพูดกันมาอย่างหนาหูอยู่แล้วว่าคุณวิษณุได้ช่วย ดำเนินการดูข้อกฎหมาย ดูอะไรต่างๆให้กับคุณทักษิณในการที่ขอนิรโทษขออภัยโทษพระราชทานอภัยโทษดูช่องทางข้อกฎหมายดูคดีอะไรต่างๆก่อนและด้วยซ้ำไปก่อนที่คุณทักษิณจะเข้ามานะครับ แม้ว่าคุณวิษณุพยายามอธิบายว่าเรื่องของการอภัยโทษทั้งหลายเนี่ยต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของคุณทักษิณเองไม่เกี่ยวกับตัวเขาแต่ว่าทั้งหมดนะครับ มันก็ให้เห็นแล้วครับว่ามือชั้นเซียนอย่างคุณวิษณุนั้นสามารถที่จะ อยู่กับรัฐบาลไหนก็ได้นะครับ และคุณวิษณุเองก็ผมว่านะครับวันนี้ก็พร้อมที่จะทำงานในรัฐบาลชุดนี้โดยที่รัฐบาลชุดนี้เองก็ไม่ไม่ไม่ได้กังวลว่าคุณวิษณุจะวางยานะเพราะคุณเศรษฐาบอกแล้วถ้ากังวลก็ไม่เชิญมาฉะนั้นการที่คุณวิษณุเข้าประชุมครม.ได้ถือว่าเป็นความไว้วางใจของคุณเศรษฐาโดยไม่เกรงว่ากระแสสังคมจะมองยังไงนะครับรวมถึงพรรคเพื่อไทยจะมองยังไง นี่คือ ประเด็นสำคัญที่ควรจะจับตามองจากนี้ไปว่า พรรคเพื่อไทยก็ดีกระแสของ กลุ่มเสื้อแดงก็ดีจะมีปฏิกิริยา โต้ตอบยังไงกับคุณเศรษฐานะครับ